ยิงได้ดีมากโม นายกำลังรออะไรอยู่ มาร์ตี้ ไม่อยากจะโชว์ซัมเมอร์เพนท์บอลหน่อยเหรอ เป็นความคิดที่ดี ฉันจะไปตามแมฟเวริกมาเล่นแทนแล้วกัน
Mm. Oh, wow.
เจ๋งมากแมฟเวริก นายอยากไปเล่นเพนท์บอลกับเมียโมหรือเปล่า นายต้องเข้าไปเล่นในป่ากับพวกเขาตอนนี้เลย
Hmm. Oh. Hmm.
นายต้องใช้อันนี้แมฟเวริก
Aha. Wow.
แล้วก็นี่ พร้อมไหม ถ้านายโดนยิงด้วยสี หมายความว่านายต้องออกจากเกม โอเคไหม เอาละ นายควรกระจายกันออกไป 3 2 1 ไปเลย มาร์ตี้ นายสายแล้ว นายควรรีบหน่อย
Wow. Yay.
โมทำโล่ขึ้นมา เขาถนัดในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ น่าประทับใจมากโม ตอนนี้นายจะต้องจัดการแมฟเวอริก
Hmm. Oh. Oh.
ยอดไปเลย
Mm. Hmm.
มาร์ตี้ระวัง มันเป็นเกมที่สั้นมากนะมาร์ตี้
<laughs> Oh. Oh.
แมฟเวอริกโมยิงนายได้แล้ว
Oh. Oh.
ดูเหมือนนายจะชนะนะโม
Whoa. <laughs>
แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อน สวัสดีเมีย ว้าว นั่นมันเป็นภาพวาดที่เจ๋งไปเลย
Oh. Oh. Oh.
เธอกำลังเรียนรู้อยู่ใช่ไหม น่าประทับใจจังเลย
Renaba. Za. Mona. Pupo.
สวัสดี มาร์ตี้ กำลังทำอะไรอยู่เหรอ
Oh.
เฮ้ย ทำแบบนั้นไม่ดีเลยนะ โอ้ แย่จังเลย ฉันเสียใจกับรูปของเธอนะเมีย แต่เธอก็เริ่มใหม่ได้เสมอ
Yunaba.
ฉันมั่นใจว่ามาเวริกช่วยสั่งสอนมาร์ตี้ได้แน่ๆ
Oh. Bagou.
สวัสดีมาเวริก ไม่มีเวลากินแล้ว เมียต้องการตามตัวมาร์ตี้ ช่วยหน่อยได้ไหม
อ๋อ
มาร์ตี้ทำภาพวาดของเมียเลอะเทอะไปหมด
ฮะ
แล้วเขาก็หนีไป
อ๋อ
ช่วยตามหาเขาหน่อยได้ไหมเยี่ยม
เฮ้ อ๋อ
เตรียมตัวกันเถอะ
อ้าว นาบาบาบา
Oh.
บาลาบู เฮ้
ทำไมเธอหยุดล่ะ
บาดาบา
สวัสดีโม มีรอยเลอะในภาพวาดของเธอเหรอ ฮะ
มาม่านาบาบา
โอ้ เป็นความคิดที่ดีแมฟริก โม เธอช่วยตามหามาร์ตี้หน่อยได้ไหม เยี่ยม ไปหาเมียกันเถอะ สวัสดีเมีย แมฟริกมาช่วยตามหามาร์ตี้แล้ว
Balawu.
และนี่คือโม
Mona, Mala, Ninaba.
เป็นความคิดที่ดี เราจะหาตัวมาร์ตี้ได้เร็วขึ้น ถ้าเราแยกกันตามหา
Oh.
เอาละงั้นลงมือเลย ฉันไม่เห็นเขาแถวๆนี้เลย ไม่มีร่องรอยของมาร์ตี้แถวนี้ด้วยเหมือนกัน
Ba.
เฮ้ยนั่นมาร์ตี้ใช่ไหม
Mama. Nana.
Hey!
ทุกคนเมียเจอเขาแล้วเร็วเข้า
Huh.
เธอสามารถใช้ booster เร่ง speed ไปจับเขานะแมฟริก นั่นละว้าว
Hey! Wow!
เฮ้ยเขาพยายามหนี หยุดเขาไว้โม ทำได้ดีมาก โอ้โอ นี่คือสิ่งที่เธอได้รับเมื่อเธอสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นๆนะมาร์ตี้ เธอต้องการให้ช่วยเอาเธอออกมาจากโคลนไหม
Huh.
ใช่แล้วมาฟริกก่อนอื่นนายต้องขอโทษเมียที่ทำลายรูปภาพของเธอไป เห็นไหมไม่ใช่เรื่องยากและเมียยกโทษให้นายตอนนี้เอานายออกมาจากตรงนั้นกันดีกว่า
Huh.
ใครมีเชือกบ้าง เยี่ยมเลย โอเคดึงเลย
Banana, banana,
เธอคิดว่ามันยุติธรรมไหมที่เมียจะฝึกระบายสีบนตัวของมาร์ตี้ ฮ่าฮ่าเป็นไอเดียที่น่าสนุกนะ ว้าวเธอไม่เห็นรอยพวกนั้นอีกแล้วทำได้ดีมากเมียและมันดูดีกว่าการแปะเทปมากๆ
ฮ่าฮ่า
Mona.
Yeah.
Oh.
Aha.
Oh. Hey.
ฮ่าฮ่านายดูดีด้วยเหมือนกันนะมาร์ตี้แต่นายควรคิดให้ดีก่อนจะสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนๆโดยเฉพาะคนที่สามารถระบายสีได้นะ
Mona.
เป็นทีมเวิร์กที่เยี่ยมมากทุกคน
Yeah.
แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนกำลังทะเลาะอะไรกันอยู่
Badibadra, ma, mamami.
โอ้กำลังหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดงั้นเหรอ ทำไมไม่จัดแข่งหาผู้ที่แข็งแรงที่สุดไปเลยล่ะฉันมั่นใจว่าแมฟเวอริกช่วยนายได้แน่ๆเอาละฉันจะไปตามเขามา
<laughs>
เฮ้ยแมฟเวอริกกำลังทำอะไรอยู่
Amanao, Minama, Mama, Minama.
มันน่าประทับใจมากแมฟเวอริก
Menena, Ananan, Amanomo.
แม็กซ์และไมค์กำลังจัดแข่งหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนายไปช่วยจัดการแข่งขันให้พวกเขาหน่อยก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บ
Ha. Balawu, Mama.
Ha. Mona, Mala.
Minama, Mama.
สวัสดีเมีย landing ได้ดีมาก
Oh, Minamo.
Mama, Mama, Pata.
พร้อมจะจัดการแข่งขันไหม
Ha.
Ha.
ดีเลย
<laughs>
Oh.
Ah.
มีไอเดียสำหรับจัดการแข่งขันไหมแมฟเวอริก
Mama, Binama, Ilala. Ha.
โอ้ทุกคนมาช่วยกันจัดการแข่งขันด้วยเหรอ ตื่นได้แล้วได้เวลาแข่งแล้ว
Babina, Mama.
โอเคทุกคนนายต้องยกลูกบอลนี้ไปวางบนแท่น มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆคนที่ยกอันที่หนักที่สุดได้เป็นผู้ชนะเข้าใจไหม
Ha.
โอเคเริ่มเลย หมดเวลาแล้วทุกคน
Na ba ba ba.
ดูเหมือนไมค์จะยกอันที่หนักที่สุดได้นะ
Minaba.
โอเคทุกคน คราวนี้นายต้องขว้างถังให้พ้นสิ่งกีดขวาง แต่ละอันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
Ha.
นายควรจะออกจากตรงนั้นนะแมฟเวริก
Mena mala iko.
แม็กซ์ นายขว้างถังที่หนักที่สุดได้ นายชนะในรอบนี้
Mama, binama, dilala.
นี่คือการวิ่งแข่ง คันที่วิ่งเข้าเส้นชัยก่อน พร้อมกับแบกถังถ่วงน้ำหนักจะชนะการแข่งขัน และจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Monster Town พร้อมลุยไหม 3 2 1 ไปเลย ดูหนักกว่าที่คิดไว้ใช่ไหมฮะ เกิดอะไรขึ้นไหม ทรายดูด โอ้ไม่ ใครก็ได้ช่วยที
Ha. Hmm. Oh. Hmm.
แมฟเวริกตัดสินให้เมียเป็น monster ที่แข็งแกร่งที่สุด
<laughs>
เธออุ้มไม้เข้าเส้นชัยพร้อมกับถังถ่วงน้ำหนักของไม้ด้วย ฮ่าฮ่า หลังจากนี้นายต้องกลับไปพักนะ
Oh.
Ha.